จากคลิปที่แล้วผมได้ทดสอบอินเวอร์เตอร์ CJ 5000 วัตต์กับแบต Lfp 15 Ah ว่าจะเปิดได้กี่นาที โดยเริ่มจากเวลา 14 นาฬิกา 19 นาที ถึง 17 นาฬิกา 11 นาที ทดสอบเริ่มแรกมีแบต DC 26.3 โวลต์ ณ ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกา 11 นาที มีแบตเหลืออยู่ 25.9 โวลต์ ซึ่งแบตลดลงไป 1 ขีดนะครับ แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับ แต่ใช้ได้ปกติอยู่ เป็นการทดลองแบต 15 Ah นะครับ กับลำโพงคอลัมน์ EV EVO 30M นะครับ ซึ่งเปิดไปประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ แบตยังไม่หมดครับ